สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot วิ่ง โอเค เอาพลังงานบวกมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์กุม ถ้ามีความเกี่ยวข้องกับกุมมาดูคลิปนี้ได้ แล้วก็ชาวส่องกุมด้วยนะคะ มาส่องรับพลังงานบวกกันเยอะๆ เปิดใจให้กว้างพลังงานเป็น vice versa ได้นะคะใครไม่ได้เจาะดูที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาดูพลังงานกัน แล้วก็ถ้าใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไข่ KHIDOZ ตรงนี้นะคะ ที่ไข่มีแปะรายละเอียดไว้ให้ แล้วก็ทักมาจองคิวสอบถามต่างๆ ได้ที่ไลน์ส่วนตัวนี้ไลน์เป็นไลน์ส่วนตัวของไข่ ไข่ตอบเองคุยเองแล้วจองคิวทำทุกอย่างเองหมดนะคะ ก็คือไม่ต้องกังวล คือไข่ไม่ได้มีแอดมิน ไข่คุยเองนะคะ แล้วก็ สำหรับพลังงานตรงนี้เนี่ย energy นี้ก็จะเป็นการส่องพลังงานในเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็เปิดใจกันเพราะบางคลิปตรงนี้อาจจะเป็นตรงกับคุณบางอย่าง หรือว่าอาจจะไปตรงกับคนอื่นมากๆในคลิปนี้หรือบางช่วงอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูพลังงานกันว่าไพ่ตรงนี้ พลังงานของความรักความสัมพันธ์ของกุมเป็นอย่างไรบ้างในช่วงเดือนพฤษภาคมความรักความสัมพันธ์ของชาวกุมราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์กุมพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้างมาดูซิกุม
โอเค
พลังงานของกุมมีไพ่นี้นะคะนางฟ้าในวันนี้อ่ะมันอาจจะเป็นบางคนที่แบบว่า อาจจะแบบ ความรักในช่วงนี้ของกุมบางท่านที่มันมีอะไรบางอย่างที่จะต้องปล่อยทุกอย่างไปตามสถานการณ์ปล่อยชิล ปล่อยไปตามธรรมชาติเพราะไพ่นี้คือการปล่อยไปตามธรรมชาติตามหน้าไพ่เลย Let go of the issue allow this situation to unfold naturally ใครจะบอกว่าไพ่นี้ถ้าใครที่ได้ไพ่นี้ในการดูส่วนตัว มันคือความรักที่มีปัญหาหรืออีกนัยหนึ่งหมายถึงรักที่คุณยัง control ไม่ได้เลย หมายถึงไม่ใช่แค่การ control พลังงานตัวเอง แต่เป็นการที่ควบคุม พลังงานรักหรือควบคุมคนรักหรือควบคุมคนที่คุณคุยคนคบหรือคนที่คุณเกี่ยวข้องหรือรอคอยยังควบคุมหรือทำอะไรไม่ได้เลย ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน อิทธิพลไพ่นี้ยังทำอะไรมากไม่ได้กับความรักค่ะสำหรับกลุ่มบางท่านในคลิปนี้นะ เพราะว่าไพ่ตรงนี้มี energy แบบที่ว่า release your ex the time has come to clear your energy ไพ่แบบนี้อาจจะหมายถึงกลุ่มบางคนที่เขาเรียกว่า ถ้าไม่ใช่คุณที่เกี่ยวกับอะไรเก่าๆ มันจะหมายถึง กลุ่มบางคนเกี่ยวข้องกับใครบางคนที่ยังมีอะไรบางอย่างที่จะต้องเคลียร์กับคนเก่าๆของเขา หรืออาจจะเป็นกลุ่มบางคนที่แบบคุณจะต้องเคลียร์เรื่องเก่าๆ คนเก่าๆ หรือเคลียร์อะไรบางอย่างที่มันแบบไพ่อะดูดิ มันเป็นพลังงาน energy สถานที่ว่ามันเป็น energy ของการปล่อย การเคลียร์ การแบบ ให้มันแบบทุกอย่างมันแบบว่าผ่านช่วงนี้ไปก่อนเหอะอะไรแบบนี้ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวมาดูพลังงานของความรักของไพ่ที่เป็นไพ่รวมดูซิว่า ขอดูพลังงานรวมหน่อยนะว่าพลังงานรวมตรงนี้ของ energy ของชาวกุมพลังงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน
โอเค
พลังงานตรงนี้นะคะ ขอดูพลังงาน ภาพรวมของ energy ของชาวกุมหน่อยขอดูพลังงานช่วงนี้ของชาวกุมหน่อยนะคะ พลังงานความรักช่วงนี้ของชาวกุมเป็นยังไงบ้าง ความรักความสัมพันธ์ของชาวกุมช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง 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 พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวกุมช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวกุมช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง พลังงานของชาวกุมช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนั่นไง มีไพ่ใหญ่นี้ขึ้นมาอีกแล้ว คือไข่ไม่แปลกใจว่าทำไมมันถึงมีไพ่ Let Go of Issue ขึ้น โอเค โอเค ขนลุกขาเลยอ่ะ <laughs> โอเค อ่ะ มา ว้าว ไพ่ใหญ่มี1 2 3ในกองไพ่เป็นไพ่ดีด้วยนะ เดี๋ยวจะแถมขึ้นให้ค่ะ ให้กำลังใจมากๆ พลังงานตรงนี้มี energy นี้ด้วย เป็นกลุ่มบางคนที่เขาเรียกว่าอะไรดีๆมันกำลังเข้ามาแหละ หรือว่าเขาเรียกว่าให้คุณรอคอยสิ่งดีๆที่จะมีนางฟ้าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลยื่นอะไรบางอย่างเข้ามา ข่าวดีๆเรื่องดีๆความรักดีๆหรืออะไรก็ตามแต่ แต่ขอให้พลังงานตรงนี้ค่ะ ชาวกุมคะมีไพ่ The Empress ด้วย พลังงานตรงนี้ค่ะจะบอกงี้ว่า คือ มันเป็นพลังงานที่ว่าไพ่นี้ไม่ใช่แค่ไพ่ผู้หญิงนะคือมันเป็นรูปผู้หญิง มันเป็นพลังงานจักรพรรดินี เป็นพลังงานผู้หญิง แต่ไข่จะอ่านเป็นยูนิเซ็กคือไม่ว่าคุณจะเป็นชาวกุมเพศอะไรก็ตามแต่ ไพ่นี้คือการที่ว่าขอให้คุณแบบทำพลังงานตัวเองให้ดีที่สุดมากๆเลยอะ อย่างเช่นถ้าเป็นผู้หญิงให้เป็นผู้หญิงที่ดี ให้เป็นผู้หญิงที่ดูมีคุณค่า ดูมีราคา ดูมีคลาส ดูเป็นเหมือนคล้ายๆกับถ้าสมมติว่าเพศตรงข้ามหรือผู้ชาย หรือใครก็ตามที่เขาเห็นแล้วเขารู้สึกว่าอยากได้คุณเป็นภรรยาเป็นแม่ของลูกเป็นอะไรก็ตามแต่ เป็นความจริงจังอะไรแบบนี้ค่ะ ขอให้ทำแบบพลังงานแบบนี้ให้ดี เพราะมันมีคนที่มีพลังงานแบบไพ่นี้โดยตรงเลย อาจจะเป็นกลุ่มบางคนที่มีพลังงานเหมือนคล้ายๆกับว่า เป็นพลังงานชีวิตที่แบบเขาเรียกว่า อิทธิพลหรือว่าพื้นของคุณน่ะมันมีบางอย่างที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบว่าศักดิ์สูงหรือแบบ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรดีอะเหมือนแบบเป็นฟีลแบบว่ามีพลัง energy ดีๆอยู่ตรงนี้และสามารถที่จะเหมาะเป็นแบบว่าเป็นผู้หญิงที่ดีหรือเป็นแม่คนได้เป็นภรรยาได้เป็นสามีได้เป็นอะไรที่แบบว่ามี energy ของความแบบ เป็นความอุดมสมบูรณ์อยู่ตรงนี้ นะทีนี้พลังงานตรงนี้น่ะใครจะบอกว่าบางท่านเนี่ยกลุ่มในคลิปนี้บางคนน่ะ กลุ่มในคลิปนี้บางคนอาจจะมีพลังงานที่แบบว่าเกี่ยวกับอะไรบางอย่างที่เป็นในเรื่องของเกี่ยวกับบุตรด้วยนะคะ บุตรอะไรแบบนี้หรือบางคนอาจจะแบบว่ามีเกณฑ์มีบุตรหรือบางคนในคลิปนี้อาจจะเป็นกลุ่มที่อยากจะมีบุตรอะไรแบบนี้ได้สำหรับบางคน พลังงานตรงนี้ไพ่ใหญ่ตรงนี้เนี่ยอีกใบหนึ่งนะมี Energy Hangman ด้วย Hangman กับสถานการณ์ที่เป็น Let Go of Issue ค่ะสถานการณ์ที่ความรักมันยังมีบางอย่างของบางท่านของกุมที่ struggling คือ ทุกอย่างมันยังเป็นจังหวะที่มันยังไม่ใช่จังหวะและมันยังเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติและก็เลยให้เหมือนคล้ายๆกับว่า มันมีบางอย่างที่บางทีอ่ะคุณหลายๆท่านตรงเนี้ยที่เป็นไพ่ห้อยหัวแบบเนี้ยมันเหมือนกับคนที่แบบว่าอยากมีไอเดียหรืออยากมีสิ่งดีๆหรือทางออกอะไรบางอย่างในแง่ของความรักหรืออยากมีแบบว่า guideline หรือมีอะไรบางอย่างที่แบบว่าให้เหมือนคล้ายๆกับคนคนนี้ที่แบบว่ามีไอเดียหรือมีแสงสว่างบิ้งออกมาจากเหตุการณ์บางอย่างหรือจากอะไรบางอย่างที่มันแบบเป็นสถานการณ์ที่มันยังไม่ปกติเท่าไหร่เรื่องของความรักมันก็เลยทำให้เป็นสถานการณ์ที่ว่าคนคนนี้ห้อยหัว ลงมาแบบนี้เป็นไพ่บูชายัญเป็นไพ่ห้อยหัวมันหมายถึงสถานการณ์ที่ยังไม่ปกติ ทีนี้พลังงานตรงนี้มี energy แบบนี้ด้วยคนบางคนตรงนี้นะคะคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับ ธาตุลมได้ คือและไพ่นี้เป็นไพ่กุมของคุณด้วยนะมีไพ่ตัวเองด้วยอะ The Star เป็นไพ่ราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เป็นไพ่ชาวกุมค่ะเป็นไพ่ชาวกุมโดยตรง พลังงานตัวนี้เป็นพลังงานของการเยียวยาเป็นพลังงานของการ release เป็นพลังงานของการ healing เป็นพลังงานของการ clear energy ด้วย แล้วก็พลังงานตรงนี้เป็นลักษณะที่ว่า มันจะมีเหมือนคล้ายๆกับคนที่ว่า เขาเรียกว่ามีความหวังอะไรกับบางอย่างหรือการแบบว่า สิ่งดีๆสิ่งที่คุณเหมือนมีความปรารถนาหรือขออะไรบางอย่างหรือว่ารอคอยหรืออธิษฐานอะไรบางอย่างเนี่ยเดี๋ยววันหนึ่งมันก็จะสำเร็จผลได้ในจุดหนึ่งที่มันถึงจุดเวลาเหมาะสมแต่บางท่านตรงนี้บอกเลยว่าไพ่ที่ใครเห็นเนี่ยที่เป็นนางฟ้ากับไพ่บางไพ่ตรงเนี้ยใครจะบอกเลยว่ากลุ่มบางท่านตรงเนี้ยถ้าความรักมันยังแบบว่ามีอะไรบางอย่างที่มันยังแบบยังไม่ใช่จังหวะขอให้ปล่อยไปตามธรรมชาติก่อนนะคะ ปล่อยไปตามธรรมชาติก่อนแล้วสิ่งดีๆมันก็จะมาในจุดที่ดีนั่นแหละ พลังงานตรงนี้มี energy แบบนี้ด้วย บางคนเกี่ยวกับธาตุลมด้วยกันเองนั่นแหละนะคะเป็นเมถุนตุลกุมก็ได้ แล้วก็เป็นธาตุน้ำได้ ธาตุไฟได้ด้วย ตรงนี้นะคะจะบอกว่ามันจะมีพลังงานของการส่องอาจจะเป็นตัวคุณอยากส่องใครหรือใครบางคนอยากส่องกุมก็ได้ พลังงานในกองไพ่อ่ะ มี The Sun ด้วยเย้ The Sun The Sun The Sun แล้วไพ่พวกนี้ใครจะบอกงี้ว่าพลังงานตรงนี้นะบางคนตรงนี้อาจจะเกี่ยวกับพลังงานลักษณะที่เป็นต่างประเทศหรืออีกในนึงเนี่ยอาจจะเป็นพลังงานที่ไพ่แบบนี้ค่ะบางคนเป็นกลุ่มที่อยากมีท้องอยากมีน้องหรือมีเกณฑ์บางคนที่ถ้าไพ่นี้ลิงก์กับคุณเลยคือมีเกณฑ์แบบ มีเกณฑ์มีบุตรได้นะอาจจะเป็นช่วงนี้หรือในอนาคตอันใกล้ก็ได้ นะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูพลังงานของ energy ต่อมาสิว่า พลังงานของไพ่ในเซตต่อมา ไพ่ในเซตต่อมาก็คือพลังงานตรงนี้ คนที่ชาวกุมนึกถึงเกี่ยวข้องเนี่ย มีพลังงานอย่างไรบ้างถึงพวกคุณนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวกุม พลังงานของคุณพวกคนที่นึกถึงหรือเกี่ยวข้องตรงนี้ พวกเขาเป็นใครมีพลังงานยังไงอะไรยังไงบ้าง ตรงนี้นะคะ ขอดูไพ่เซตนี้หน่อย ความรักความสัมพันธ์ของชาวกุม พลังงานตรงนี้พวกเขาเหล่านั้นเป็นใครมีพลังงานอะไรยังไงบ้างถึงคุณ ความรักของชาวกุม ว้าว ความรักความสัมพันธ์ของชาวกุม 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 พลังงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เกี่ยวข้องกับใครอะไรยังไงบ้าง มาดูสิ ความรักความสัมพันธ์ของชาวกุม เกี่ยวข้องกับใครอะไรยังไงบ้าง มีพลังงานยังไงบ้างถึงพวกคุณ Oh my god ว้าว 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 กุม โอ้ใครจะบอกว่าอย่างนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีไพ่ที่มีพลังงานของ energy issue หรือการปล่อยเป็นไปตามธรรมชาติที่แบบอาจจะมีพลังงานบางท่านที่เป็นกลุ่ม struggling กับพลังงานแบบนี้อยู่ หรือพลังงานการ healing หรือพลังงานของการแบบว่ามีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น แล้วส่งผลในพลังงานคลิปนี้ที่กำลังผ่านช่วงบางอย่าง ใครจะบอกว่ามันมีไพ่ใบหนึ่งซ้ำกับกองไพ่เมื่อกี้ด้วยค่ะ เฮ้ยไม่ธรรมดานะ สองเซตสับคนละชุด แต่มีไพ่ซ้ำแบบนี้และเป็นไพ่ที่ดีที่สุดด้วยกุม ไข่ถึงบอกว่าปล่อยให้ทุกอย่างไปตามธรรมชาติ แล้วมันจะมีสิ่งที่ดีที่สุดรอจัดสรรให้คุณอยู่ ทีนี้พลังงานตรงนี้ energy ดูนะคะ มีไพ่นี้เกี่ยวกับธาตุลม กุมเกี่ยวกับเมถุนได้ในคลิปนี้ค่ะ เป็นThe Lover แล้วก็เป็นพลังงานของคู่บางคู่ที่มีความรักความเสน่หาความหลงไหล อะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้แหละ แต่ตรงนี้มันจะหมายถึงอีกในหนึ่งที่ว่าคนบางคนตรงนี้เนี่ยอาจจะเกี่ยวกับอะไรบางอย่างที่เป็นในเรื่องของ choice หรือตัวเลือกได้ในความสัมพันธ์ด้วย คุณอาจจะมี choice หรือคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับใครที่มี choice กับคุณอะไรแบบนี้ก็ได้ เพราะพลังงานตรงนี้มันมี energy แบบนี้8ดาบ มันเป็นความที่ว่าสถานการณ์บางอย่างของบางคนที่อยากจะหาทางออกหรืออยากเห็นทางออกกับความรัก แต่ยังไม่เห็น ยังไม่เจอ ยังมีอะไรบางอย่างที่บดบังพลังงานความคิดหรือความรักบางอย่างอยู่ตรงนี้สำหรับบางท่านที่เป็นกลุ่มตรงนี้ หรือมีความอึดอัดกับบางคนอยู่ตรงนี้ด้วย สี่ถ้วยด้วย สี่ถ้วยเป็นบางคนที่ว่ายังมองอะไรบางอย่างเก่าๆอยู่ หรือยังมองอะไรบางอย่างที่คุณน่ะยังไม่เห็นกับบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้น ในอนาคตที่มันมีพลังงานดีๆ คุณมีหนึ่งถ้วยอยู่ในกองไพ่ตรงนี้ที่เป็นเขาเรียกว่าหนึ่งถ้วยอยู่ในสี่ถ้วยมันจะมีไพ่หนึ่งถ้วยกับสามถ้วยอยู่ในเซตนี้หนึ่งถ้วยที่ยื่นมาตรงนี้คุณอาจจะยังมองไม่เห็นนะคะ คุณอาจจะยังมองไม่เห็น แต่คุณมีไพ่หนึ่งถ้วยตรงนี้กลางใบแรกในเซตแรกเห็นไหม เพราะฉะนั้นมันจะมีบางคนตรงนี้ที่มีอะไรดีๆ รอเข้ามาให้กับคุณอยู่สำหรับกลุ่มนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญมันมีไพ่พลังงานที่เป็นพลังงานแบบนี้ด้วย คิงถ้วย บางคนอาจจะเกี่ยวกับธาตุน้ำก็ได้ ที่เป็นกรกฎพิจิกมีน หรืออีกนัยหนึ่งก็คือว่ามันมีพลังงานตรงนี้ที่สามารถเกี่ยวกับความรักที่แบบว่า มีความสัมพันธ์กับใครบางคนที่เป็นลักษณะความรักที่มีให้กันอยู่ตรงนี้มากๆ ถ้าคุณไม่ใช่คนที่รักใครมากๆตรงนี้ก็จะมีใครบางคนที่สามารถที่จะรักคุณได้มากๆเหมือนกันค่ะ เพราะอะไรไพ่ปิดท้ายของไข่ เมื่อกี้คุณมีกองไพ่ที่เป็น The Sun พลังงานตรงนี้มี The Sun ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เป็นพลังงานที่มีสิงห์อยู่ในนี้ด้วย มีพลังงานสิงห์แฝงอยู่ตรงนี้ด้วย และที่สำคัญพลังงานตรงนี้เนี่ย The Sun The Sun นะ พลังงานตรงนี้คือเอาง่ายๆเลยค่ะจะบอกงี้ว่า อะไรก็ตามแต่ใครจะบอกงี้ว่านะคะ ตรงๆ คือมันจะเป็นชาวกุมภ์บางคนที่คุณมีความสุขแบบ The Sun ในช่วงนี้อยู่แล้วได้ด้วย แต่มันจะเป็นกลุ่มบางท่านที่ต้องผ่านหน้าไพ่แบบที่ว่า release พลังงาน เคลียร์พลังงาน let go issue allow situation ไปตามธรรมชาติ ปล่อยสถานการณ์ไปตามธรรมเขาเรียกว่าปล่อยสถานการณ์ไปตามธรรมชาติ เพื่อให้พลังงานชีวิตคุณผลักดันไปในสู่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ The Sun และมีพวกหนึ่งถ้วยอะไรแบบนี้ ถึงแม้ว่าจะมีบางคนที่มีพลังงานที่ว่ามันกระตุกกระตักกับเขาเรียกว่ามัน ตะกุกตะกักติดขัดหรืออะไรบางอย่างในเรื่องของความรักสำหรับกลุ่มบางท่านตรงนี้ แต่มันมีพลังงานแบบนี้ให้กับคุณอยู่มารับพลังงานบวกไปเยอะๆ มี The Sun 2ดวงเลยนะ มี The Sun 2ดวงเลยไม่ธรรมดานะคะสำหรับกลุ่มคลิปนี้ ว้าว ว้าว ว้าวมากๆ ทีนี้มาดูกันว่าไข่แถมให้พลังงานข้อความตรงนี้นะคะ ข้อความจากคนรักปัจจุบันของชาวกุมภ์ มีข้อความความรักอะไรถึงพวกคุณบ้างนะคะสำหรับชาวกุมภ์ สำหรับชาวกุมในคลิปนี้ คนรักปัจจุบันของชาวกุมมีพลังงานอะไรถึงคุณบ้างในคลิปนี้นะคะ คนรักปัจจุบันมีความรักความรู้สึกอะไรถึงชาวกุมบ้างในคลิปนี้มาดูกัน I'm scared it's too risky มันจะมีบางอย่างเนี่ยแหละ เห็นไหม มันจะมีบางอย่างที่ว่ามันเป็นอะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่า คนบางคนที่ยังมีความกลัว คนบางคนที่ยังมีความที่ว่าเหมือนพลังงานที่เกี่ยวกับอะไรบางอย่างที่ว่ามันมีความตะกุกตะกักติดขัดอะไรแบบนี้ อาจจะเป็นบางคนที่ความเขาเรียกว่าความสัมพันธ์หรือความรู้สึกบางคนที่มันยังมีช่วงบางอย่างที่ มันยังแบบมันยังอะไรไม่ได้มากกว่านี้ มันยัง take action หรือมันยังไปไม่ได้มากกว่านี้ หรือว่ามันยังมีบางที่ชะลอกับบางอย่างอยู่ หรือว่าติดขัดกับบางอย่างอยู่ แล้วก็มีความรู้สึกของบางคนที่มีอะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่า สถานการณ์บางอย่าง มันอาจจะทำให้บางคนอะเหมือนไม่กล้ากับอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นใครบางคนที่มีความรู้สึกแบบนี้กับคุณ หรืออาจจะเป็นคุณเองด้วยซ้ำที่มีพลังงานแบบนี้ในเรื่องของความรักนะคะนี้สำหรับพลังงานของ คนรักเก่า คนรักเก่าของชาวกุมตรงนี้มีพลังงานอะไรถึงคุณบ้างคะ คนรักเก่าของชาวกุมตรงนี้มีพลังงานอะไรถึงคุณบ้าง คนรักเก่า โอ้ ว้าว มีใครบางคนที่แบบว่าเขารักคุณค่ะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเหมือนแบบเอ้ย เหมือนแบบ ฉันแบบ คือเอาง่ายๆนะ มันจะเป็นพลังงานที่ว่าอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นใครบางคนตรงนี้ที่เกี่ยวกับคุณที่แบบว่าเหมือนแบบว่ามีความรักให้กับคนคนนี้ แต่มันเป็นเหมือนคล้ายๆกับ feel ที่แบบว่าฉันเกลียด ฉันรู้สึกแบบว่าเหมือนแบบฉันเกลียดที่ฉันรักเธอ แต่มันเป็นพลังงานของคนที่เหมือนคล้ายๆกับคู่ที่ว่าแบบว่ามีพลังงานลักษณะ issue บางอย่าง มันเลยทำให้เป็นคำว่าฉันเกลียดที่ฉันรักเธอ เหมือนแบบว่ายิ่งรักยิ่งเกลียดยิ่งเกลียดยิ่งรักอะไรแบบนี้เป็นพลังงานแบบนี้นะคะ ทีนี้สำหรับ energy ต่อมา ว้าว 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 energy ต่อมา คือไพ่เมื่อกี้แบบว่ามีความที่แบบพลังงานนี้มันมีคนบางคนที่ทั้งเกลียดทั้งรักอะ่ะแบบไพ่ลักษณะ energy set เมื่อกี้นะ ทีนี้ คนรักในอนาคตอะ future ตรงนี้รักในอนาคตของหลาย ๆ ท่านที่เป็นกลุ่มที่รอคอยใครอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดรอใครบางคน หรือเป็นคนที่แบบรออะไรที่เกี่ยวกับเก่าๆแล้วก็ตามแต่นะคะอ่ะลองดูซิพลังงานตรงนี้รักในอนาคตของพวกคุณของกลุ่ม เฮ้ย เห็นป่ะเมื่อกี้มีใครสามารถเห็นได้ป่ะ กล้องอาจจะไม่สามารถแบบว่าจับได้ ไพ่มันดีดออกมา คือที่จะบอกคือไพ่มันดีดออกมาค่ะ แล้ววันนี้ไข่ก็รู้สึกดีดมากเลยอะคือ alert มากๆเลยวันนี้ไม่รู้ทำไม Baby I miss you มันมีคนคิดถึงกันตรงนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นคนในอนาคตที่เป็นคนแบบอนาคตแบบเป็นใหม่ๆ หรือเป็นคนที่แบบเป็นอนาคตที่เป็นเก่าๆ แล้วรอการกลับมาต่อกันอะไรก็ตาม มันมีคนคิดถึงกันอยู่ตรงนี้ ทั้งรักทั้งคิดถึง แล้วก็ทั้งรักทั้งเกลียดสำหรับบางคนตรงนี้ด้วยค่ะ ว้าวไพ่ในกองไพ่มี I want to see you ด้วย ว้าว ว้าว ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาสำหรับเซตนี้ โอเค มารับพลังบวกกันไปเยอะๆ มี The Sun ขึ้นถึง 2 พลังงานในกองไพ่และมีในไพ่อีกเซตนะคะ แล้วก็พลังงานข้อความ ก็เป็นพลังงานที่มีพลังงานแซ่บๆอยู่ตรงนี้ด้วย อ่ะโอเค ขอให้ชาวกุมภ์มารับพลังบวกมีความสุขเยอะๆ มีพลังงานบวกมากๆ แล้วก็รักษาสุขภาพด้วย ก็คืออยากให้ทุกคนอ่ะไม่ต้องแตกตื่นอะไรมากๆกับตอนนี้ ไข่หมายถึงรักษาสุขภาพให้ดี บางอย่างตรงนี้มันสามารถที่จะ ฟื้นฟูได้จากร่างกายของคุณที่แข็งแรง ที่ไข่สามารถที่จะพูดแบบนี้หรือว่าไกด์แบบนี้ เพราะ ไข่อยากจะ ให้กำลังใจหลาย ๆ ท่านที่กำลังกังวลกับสถานการณ์บางอย่างตอนนี้ที่หลาย ๆ คนกังวลมาก ๆ หรืออะไรก็ตามแต่ แล้วก็จะบอกว่าไข่เป็นคนหนึ่งที่มีประสบการณ์เรื่องนี้มาค่ะ แต่ว่าไข่อาจจะไม่สามารถลงรายละเอียดอะไรได้มาก เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างส่วนตัว หรือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะแบบ secret ทีนี้คืออยากจะบอกทุกคนว่าขอให้อย่าแตกตื่นมาก แต่ให้มีสติและรักษาสุขภาพให้ดี เพราะบางทีตรงนี้อยากจะบอกว่าแต่ละท่านแต่ละเคสไม่เหมือนกัน แล้วก็ที่สำคัญ บางเขาเรียกว่ายังไงดีอะมันจะมีเหมือนหลายคนที่แบบว่าสามารถที่จะ healing ได้ โดยที่แบบว่าบางทีมันไม่ได้แบบน่ากลัวมากเหมือนกับที่หลายๆคนได้เห็นตามข่าวตามสื่อเลยก็ตามแต่ตรงนี้ อยากจะเตือนสติแล้วก็อยากจะแบบให้ข้อคิดให้มองทุกอย่างมีเหรียญสองด้านอะพูดแค่นี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะเอาพลังงานบนอื่นในคลิปอื่นมาให้อีก แล้วก็อีก2ราศีกำลังจะครบแล้วนะคะ รอติดตามนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ